นี่คือเทศบาลเมืองบ้านสวน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทันสมัยที่สุดแห่งภาคตะวันออก เรามุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่น เน้นความเป็นเลิศ สร้างความสุขให้ทุกคนในชุมชน มารู้จักพวกเรากันครับ กว่าจะเป็นเทศบาลเมืองบ้านสวนในปัจจุบัน เดิมที่นี่เป็นเพียงสุขาภิบาลบ้านสวน และได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลบ้านสวนในปีพุทธศักราช 2542 โดยมีพื้นที่ให้บริการตั้งอยู่ใจกลางเมือง เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าของจังหวัดชลบุรี เมื่อเมืองเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จึงได้เปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเทศบาลเมืองบ้านสวน เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2548 เป็นต้นมา เพื่อเพิ่มอัตรากำลังในการบริหารจัดการเมืองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บนพื้นที่รับผิดชอบ 19.5 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านสวน ตำบลหนองรีบางส่วน ตำบลหนองข้างคอกบางส่วน อัตลักษณ์ของเทศบาลเมืองบ้านสวนที่สร้างความภูมิใจมาอย่างยาวนาน สะท้อนได้จากคำขวัญ ซึ่งยกให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมือง รวมไปถึงตราสัญลักษณ์ที่มีนกยูง เพราะในอดีตเคยมีนกยูงอาศัยอยู่ แม้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ยังเป็นตำนานที่เล่าขานจนถึงปัจจุบัน เทศบาลเมืองบ้านสวนมุ่งเน้นประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ บริหารงานโดยยึดหลักเข้าใจสภาพปัญหา เข้าถึงประชาชนและพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ บ้านสวน เมืองแห่งความสุข Happy Home Town ปัจจุบันมีประชากรไม่น้อยกว่า 70,000 คน และด้วยเขตเทศบาลตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้และนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆ ส่งผลให้มีประชากรแฝงไม่น้อยกว่า 80,000 คน ทำให้ต้องรับมือจัดการกับการแก้ปัญหาทั้งคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาที่ต้องเริ่มปูพื้นฐานที่ดีให้กับเด็กวัยก่อนเข้าโรงเรียนอนุบาล จึงทำให้มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถึง 6 แห่งด้วยกัน ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองบ้านสวน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง และเทศบาลเมืองบ้านสวนยังมีสถานศึกษาชั้นนำหลายแห่งที่มีคุณภาพอย่างยิ่งในการพัฒนาเยาวชนของเรา โดยการบริหารเมืองให้มีศักยภาพเช่นนี้ เรามีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองบ้านสวนที่มาจากการเลือกตั้ง ทำงานร่วมกับพนักงานเทศบาลและเจ้าหน้าที่ของเทศบาล ผนึกกำลังเป็นทีมเข้มแข็งบริหารความสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เทศบาลเมืองบ้านสวนได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองไว้ 5 ยุทธศาสตร์ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เสริมสร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ยุทธศาสตร์ที่1เนี่ยก็คือเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเนี่ยเราดูแลตั้งแต่เกิดยันเสียชีวิตในพื้นที่เราเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยของเรามีจำนวนเกือบหมื่นคนโดยเฉพาะผู้พิการทางสังคมเนี่ยมันแบ่งอย่างชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราจึงได้ทำสิ่งที่รองรับในเรื่องของการเหลื่อมล้ำเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวนเทศบาลเองเราได้ส่งเข้าประกวดรางวัลพระปกเกล้าในส่วนของการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมเราได้รับรางวัลนี้ปีพ.ศ. 2564 เทศบาลเมืองบ้านสวนเราเนี่ยเป็นเทศบาลที่มีประชากรหนาแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการประกอบอาชีพหรือการดูแลให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องสร้างเสริมในส่วนของการประกอบอาชีพเราก็พยายามหาสิ่งใดในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้พิการอย่างเนี้ยผู้สูงอายุมามีส่วนร่วมในทำโครงการหลายๆอย่างที่เราไปดำนาเนี่ยมันก็เข้าข่ายในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเดียวกันก็คือพี่น้องประชาชนในบางครั้งในเขตเทศบาลบ้านสวนเราเองเนี่ยเราแต่ละชุมชนเนี่ยแตกต่างกันออกไปบางท่านเนี่ยก็อยู่ห่างจากผู้นำชุมชนอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารก็พยายามเน้นผู้นำชุมชนว่า1ชุมชนเนี่ยของท่านเนี่ยต้องรู้แนวเขตของพวกท่านว่าขอบเขตของท่านอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วตัวผู้นำชุมชนเนี่ยต้องเป็นเหมือนไข่แดงก็คือพวกไข่ขาวว่าพวกคณะกรรมการจะต้องล้อมรอบไข่แดงไข่แดงคือประธานชุมชนเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอยู่ในแต่ละชุมชนจะได้รับข้อมูลข่าวสารจากเทศบาลซึ่งมันจะได้ตอบโจทย์ได้ว่าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเราทุกคนการที่จะให้พี่น้องประชาชนมามีจิตสาธารณะร่วมกับทางเทศบาลเนี่ยเทศบาลเราเองเนี่ยเรามีพวกอสมเพราะอสมเนี่ยเป็นแกนหลักของผู้นำชุมชนหรือเป็นผู้นำในส่วนขององค์กรของเทศบาลอยู่แล้วเขาเรียกแนวหน้าการดูแลพี่น้องประชาชนให้มีจิตสาธารณะร่วมกันกับทางเทศบาลคนที่จะมาทำในส่วนเรื่องตรงนี้ต้องมีจิตสาธารณะจริงๆมันถึงจะทำให้ชุมชนของเทศบาลบ้านสวนเข้มแข็ง
ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค สาธารณูปการ และการผังเมือง
ยุทธศาสตร์ที่2เนี่ยก็คือทางคณะผู้บริหารก็มีนโยบายไปชัดเจนแล้วตอนนี้เราก็เริ่มแล้วเอาสายไฟฟ้าลงดินก็คือหน้าอาคารอเนกประสงค์หรือหน้าเทศบาลเราเนี่ยเส้นพญาสัจจาเนี่ยตั้งแต่แยกชนชายจนถึงพญาสัจจา10อันนี้เป็นระยะแรกเราเล็งเห็นอยู่แล้วว่าทัศนียภาพของทางบ้านสวนเราเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่รองลงมาจากอบจ.เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราจะต้องพัฒนาหรือปรับปรุงในระบบของสาธารณูปโภคให้กับพี่น้องประชาชนเป็นเมืองที่น่าอยู่จริงๆนอกจากนี้ในส่วนของผู้สูงอายุกำลังลงมือสร้างก็คือเป็นอาคารผู้สูงอายุเพื่อรองรับให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวนใช้งบประมาณ 186 ล้าน เป็นงบประมาณของเทศบาลเอง
ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการพัฒนาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
การดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ทางเทศบาลเนี่ยได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้ชัดเจนเลยนะให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด CCTV หรืองานของป้องกันก็ร่วมมือกับทางกองสาธารณสุขด้วย ไม่ว่าจะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่าง เราเองเนี่ยเราดูทุกเรื่องนะครับ แล้วเราก็ทำด้วยทันทีเลย เราไม่ต้องไปรอว่าให้เกิดเหตุก่อน เราพยายามรองรับในสิ่งตรงนี้เป็นประจำเกือบทุกวันโดยเรามีเครือข่ายของเราเอง เช่น สมาชิกสภาเทศบาลนี่แหละรับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มานำเสนอให้กับหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบลงไปดำเนินการให้กับพี่น้องทันทีเลย เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุขให้สมกับคำว่า Happy Hometown
ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และพลังงาน
สำหรับยุทธศาสตร์ที่ 4 ผมและคณะผู้บริหารตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พยายามทำให้เทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุด เราเองเราก็ประสานกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลน เราก็ได้ขอใช้พื้นที่ ซึ่งจะมาทำเป็นสวนสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนมาออกกำลังกาย ร่างกายจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมปลูกป่าชายเลน ปล่อยปลาปล่อยปู เพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการพัฒนาระบบบริหารภาครัฐอัจฉริยะตามหลักธรรมาภิบาล
เทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ยได้กำหนดยุทธศาสตร์ไว้ให้กับพี่น้องประชาชน การที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุข เราเองเรารู้อยู่แล้วว่าเทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ยเราอยู่ในรูปของ EEC เต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามหารูปแบบใหม่ๆ ซึ่งมันจะเข้ามาในเขตเทศบาลเมืองบ้านสวนเราอย่างแน่นอน ตอนนี้ได้ให้ทางบริษัทเริ่มสำรวจไปแล้วนะครับ ก็คือเมืองอัจฉริยะ หรือที่เราเรียกว่าระบบ Smart City นอกจากนี้ทางเทศบาลเนี่ยก็พยายามปลูกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชนรักสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งปลูกฝังจิตสำนึกให้พี่น้องประชาชนเป็นพลเมืองดีรักบ้านเกิดของตัวเอง
เทศบาลเมืองบ้านสวน มุ่งมั่นพัฒนาพื้นที่ พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตของประชาชน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยนโยบายของคณะผู้บริหารที่เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ภายใต้แนวคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา เพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ บ้านสวน เมืองแห่งความสุข Happy Home Town